สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผม Zero Cross นะฮะ ก็ขอยินดีต้อนรับทุกท่านนะฮะเข้าสู่ เข้าสู่ Minecraft Pocket Edition นะฮะ โอเค ก็วันนี้ก็แค่จะมารีวิว mod Super Gamer ครับผม ก็สำหรับ mod Super Gamer นี้ก็บางคนอาจจะรู้จักแล้วนะฮะ แต่บางคนก็อาจไม่รู้จัก โอเคครับผมมา เดี๋ยวเรามาเริ่มเลยครับ ก็เข้าเซิร์ฟ เอ้ย เข้าเซิร์ฟแล้วทุย เข้า เข้าโลกของผมแล้วกัน ก็มาโหลดสักครู่ผม นี่ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอมันรอสักครู่ครับผม รอสักครู่ รอสักครู่นึงแล้วเราก็เรียนกันทุยนะฮะ เนี้ยก็มา Super Gamer นะฮะ อ่า ก็จะสามารถ อ่าเสกของได้นะฮะ เปลี่ยน game mode ได้ วิ่งได้ เนี่ย ไม่รู้นะมัน อันนี้เขาเรียกว่าอะไร โกโรเกโรริจา ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละเฮ้ย แหลก แหลกอะ แหลกหมวก หมวก อืม ถอดชุดเกราะดูก่อน อ้าว ถอดไม่ได้อีก มันบัง แต่มอดนี้มันจะมีปัญหาตรงที่เวลาเรากดไอเนี่ย มันจะบังอะ มันจะบัง เราจะกดไอที่มันเป็นรูปเสื้อ ใส่ ใส่ชุดเกราะอะไรพวกนี้ไม่ได้ผม ก็แบบไม่ค่อยอยากจะใช้ โกโรเกโรริจา อือหือ นะฮะ ถือว่าแหลกใช้ได้กันเลยทีเดียวครับผม กับ <laughs> มอดนี้นะฮะ พอพอพอไร้สาระครับผม โอเค แล้วก็มาวิ่งกัน อือหือ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าอัดไปนานๆ เดี๋ยวมันก็จะเด้งครับผม เชื่อผมเนี่ย ถ้าอัดวิดีโออย่างนี้ไปนานๆ มันก็จะเด้งครับผม อ่า นี่คือปัญหานะฮะ เวลาเราอัดแล้วเราแคสมอดนี้ครับผม มันจะเด้งอ่ะ ผมก็เลยแบบไม่ค่อยจะอยากใช้มากเท่าไหร่ ดูแค่นี้มันก็แหลกไม่รู้จะแหลกไงแล้วเนี่ย แต่ก็ถือว่าลื่นอยู่ ดีละ ดีกว่าแบบมันแหลกจนดูไม่ได้ ลื่นอย่างนี้ก็ถือว่าดีแล้วครับผม อือหือ ถ้ามันเด้งก็ต้องขออภัยด้วยครับผม เอาเอาเข้าไป เอาเอาอือหือมึงจะแหลกไปถึงไหน กูว่าละมึงไม่ต้องแหลกกูว่าละ แม้แต่เข้า option มึงยังแหลกโอเคเราเปลี่ยนเป็นโหมดเดินปกติ เฉยๆแล้วมึงก็จะ เด้งไหม เด้งไหม เด้งหรือเปล่า เด้งไหม เด้งไหมอ้าว โทรศัพท์กูเนี่ยผมไม่ค่อยอยากใช้ mod นี้อัดเวลาอัดอะแต่ถ้าสมมติว่าเวลาเราแบบเล่นปกติไม่อัดหน้าจอเลยวันนี้ก็ ก็บางครั้งก็กระตุกบางครั้งก็แบบ กระตุกสักครู่หนึ่งแล้วก็กลับมาลื่นเหมือนเดิมแต่ถ้าเราอัดบางทีมันจะ ถึงกับหลุดนะครับถ้าสมมติว่า เราแบบ เขาเรียกว่าไงถ้าสมมติว่าเรา อัดอัดหน้าจอไปด้วย เล่นมอดตัวนี้ไปด้วยก็จะเป็นแบบนี้ครับ มาเดี๋ยวเราไม่วิ่งกันละเดี๋ยวเราแค่มาอยู่ใน บ้านของเรากันก็พอครับผม อ๋ออีสัตว์มึงจะแหลกไปถึงไหนอีเหี้ยเอ้ยเอ้ย กูช่างเครียดกับมึงแท้ มึง what fuck เอ้ย โอ้มึงจะแหลกไปถึงไหนมึงเนี่ย ไอ้คนสร้างมอดก็นะโอ้โหดูมันแหลก เดี๋ยวสักครู่ครับผมสักครู่สักครู่จริงๆกูไปปรับอะไร option หรือเปล่าเออเนี่ยกูปรับลงให้สุดแม่ง แล้วมันก็แหลกเหมือนเดิมแม่งเฮ้ยไม่แหลกเฮ้ยไม่แหลกแล้ว เฮ้ยแหลกแหลกอยู่แต่ แหลก แหลกแหลกแหลกก็ดีกว่าเมื่อกี้แล้วกันเออ โอเคต่อมา Too many item ครับผม โอเค item ไอ ดี ครับผม อืมห้าสิบหกครับผม ถัดไป เดี๋ยวถัดไปเป็น อะไรเนี่ย รวมกันใส่ไปเรื่อยเถอะแล้วก็ถัดไป ใส่ไปเรื่อยเลยกัน สองห้าสองห้าศูนย์โอเค add ไอ ดี บัมมาดีดัมปัมปัม diamond เฮียเร็วชิบหาย โอเคครับผม ดูคนเร็วครับผมแม่งมึงเสกของอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ดเออ add ใหม่ add ใหม่ ห้าสิบ เอาเอาเอาแล้วไงกูสมองสมองกูไปหมดละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ห้าสิบหก ห้าสิบหกเป็นแร่ห้าสิบเจ็ดน่าจะเป็น เดี๋ยวคอยดูกัน แบตจะหมดครับผมเดี๋ยวมันก็จะหมดละ add item ได้อะไรมานี่บล็อก diamond โอ้โหกูโคตรเร็วสัตว์ โอเคผมก็ game mode นะฮะไม่อยากเปลี่ยนไม่อยากเปลี่ยนเนี่ย creative survival แค่นี้ก็ตัวนี้ก็จะเป็น day กลางวัน night นะฮะ กลางคืน แล้วก็ set spawn เซตที่เกิด เยด โอเคผมสำหรับวันนี้ก็ การรีวิว ModSuperGamer นะครับ ก็ขอ จบเพียงเท่านี้ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม ขอบคุณมากครับ